เป็นคนแถลงนโยบายบนเวทีเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ยินดีที่จะมาเล่าในเชิงลึก หรือเป็นรายละเอียดให้พี่น้องทุกคนได้รับทราบจะได้เข้าใจกันชัดเจนขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอิงขออยากจะบอกว่าที่แถลงเมื่อวานในเรื่องของ วิสัยทัศน์ในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ทั้งหมดเนี่ยเป็นวิสัยทัศน์ที่แสดงให้เห็นให้พี่น้องเห็นว่าถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล ได้บริหารงานได้รับใช้พี่น้องประชาชน เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง แน่นอนค่ะ ในเรื่องของค่าแรง หกร้อย บาทเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ แล้วก็ เอ่อ อยากจะบอกตั้งแต่แรกเลยว่าเข้าใจดีมากๆนะคะ ว่าทำไมถึงมีการถกเถียงกันเรื่องนี้ เพราะว่าณตอนนี้เศรษฐกิจของประเทศ มัน ไม่ดีเลยนะคะ แล้วก็คงจะ คิดภาพให้มีความหวังว่า เอ้ย ถ้าสมมติค่าแรงเพิ่มขึ้นเป็น หกร้อย บาท นั่นหมายถึงว่าต้นทุนการทำธุรกิจต่างๆของผู้ประกอบการต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหม แน่นอนค่ะ ถ้าเราคิดกันในวันนี้มันเดือดร้อนแน่ มันเพราะภาพรวมของเศรษฐกิจทั้งหมด ยังไม่อยู่ในภาพที่ ดี หรือภาพที่เหมาะสมที่เศรษฐกิจกำลังโตขึ้น แต่เมื่อวานที่เราพูดถึงนโยบายนี้ เป็นเศรษฐกิจภาพรวมของทั้งประเทศที่จะเติบโตขึ้นไปพร้อมๆกัน ตอนนี้ ค่าแรงที่เคยขึ้นตั้งแต่สมัยของนายกปู สามร้อย บาทนะคะ แล้วมาขึ้นตรงใกล้ๆนี่อีกประมาณ ห้าสิบ บาทเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ ปีแล้วค่ะ ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นปัญหามากมายที่เกิดขึ้นในประเทศเรานั้นก็คือการ รวยกระจุกจนกระจายนะคะ คนที่ได้ผลประโยชน์มีแค่เพียงคนกลุ่มเล็กบนยอดของสามเหลี่ยมเท่านั้น ความรวยกระจุกตัวอยู่แค่ฐานบนเท่านั้น ฐานรากซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของประเทศ ยังได้รับความเดือดร้อน ยังไม่ไม่สามารถขึ้นค่าแรงได้เป็นระยะเวลา สิบ กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยจึงต้องคิดใหญ่ค่ะ คิดใหญ่เพื่อให้ทั้งประเทศทั้งเศรษฐกิจทั้งประเทศนั้นน่ะ move ตัวไปด้วยกัน เราไม่ได้บอกว่าเราจะเอางบประมาณมาใช้ อันนี้ไม่ใช่เรื่องของงบประมาณนะคะ เป็นเรื่องของเศรษฐกิจภาพรวม ที่เราจะทำให้เศรษฐกิจทั้งประเทศดีขึ้น เพื่อที่จะทำให้ คนไทยทุกคน ทำให้ประเทศของเราอะลดความเหลื่อมล้ำลง ความเหลื่อมล้ำที่ว่า คนฐานรากยังไม่ได้ประโยชน์อะไร และความรวยกระจุกอยู่แค่ ข้างบนเท่านั้น อันนี้เป็นสิ่งที่เราเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลกนะคะ ที่เกิดความเหลื่อมล้ำนี้ และ เราต้องการจะลดความเหลื่อมล้ำนี้ให้ได้ค่ะ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล การที่เรา รวยกระจุกจนกระจายแบบนี้ทำให้เรารู้สึกว่า พี่น้องคนไทยในที่ที่ทำงานใช้แรงงานเนี่ย ยังไม่ได้รับเกียรติรับศักดิ์ศรี เท่าที่ควรจะได้รับ เราจึงอยากจะพัฒนาทั้งระบบทั้งประเทศอย่างลองดูประเทศญี่ปุ่นนะคะเขามีค่าแรง หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อวันแล้วคิดโอ้โหทำไมค่าแรงเขาสูงจังแต่นั่นคือภาพรวมของเศรษฐกิจทั้งประเทศของเขามันดีทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ เอ่อแรงงาน มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นเขาก็จับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้นนั่นก็คือตัวผลักดันเศรษฐกิจทั้งประเทศให้ดีขึ้นเช่นกัน เมื่อเขามีทรัพย์สินในการใช้จ่ายมันทำให้ภาพรวมทั้งหมดของประเทศมันดีขึ้นทั้งหมดนะคะ เราจะต้องเป็นทุนนิยมที่ที่มีหัวใจ ที่จะได้รู้ด้วยว่าแรงงานเนี่ย มันต้องมีการขึ้นค่าแรงมันต้องปรับขึ้นแต่มันต้องปรับเมื่อเศรษฐกิจของทั้งประเทศพร้อม วันนี้ไม่แปลกเลยที่คนจะคิดว่าต้นทุนจะเพิ่มขึ้นใช่ค่ะวันนี้คิดไม่ได้วันนี้ค่าแรงเป็นหกร้อยบาทยังไม่ได้เพราะเศรษฐกิจยังไม่ดีค่ะ แต่เมื่อเศรษฐกิจดีทั้งระบบแล้ว มันจะไปโดยธรรมชาติของเศรษฐกิจของมันน่ะ และอย่างที่เมื่อวานได้พูดไปว่า จะมี จี ดี พี จี ดี พี ประเทศที่โตเฉลี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้บอกเรา fix ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะคะแต่จาก เอ่อเกือบหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยที่เศรษฐกิจของประเทศไทยเราไม่ดีเลย มันอาจจะพอปีแรกที่เราทำงาน เข้ามารับใช้ประชาชนถ้าเรามีโอกาสจากพี่น้องประชาชนนะคะ แล้วเราทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นได้ปีแรกมันอาจจะสูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้แล้วปีต่อมาก็อาจจะลดน้อยลงตามตามเลขเฉลี่ยของแต่ละปีที่ที่เศรษฐกิจมันเติบโตได้แล้วก็ดูเศรษฐกิจโลกบวกด้วย อันนั้นคืออันนั้นคือหัวใจหลักอะค่ะ การเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยเราต้องการให้เติบโตทั้งระบบ ทั้งประเทศนะคะคนทุกชนชั้นคนทุกฐานะได้รับประโยชน์ได้มีโอกาสได้มีศักดิ์ศรีมีเกียรติที่จะสามารถ ออกมาใช้ชีวิต จับจ่ายใช้สอยลดหนี้สินของตัวเอง สามารถดูแลครอบครัวของตัวเองได้ นั่นคือคอนเซปต์ที่เราเปลี่ยนตั้งแต่แคมเปญชื่อพรรคเลยค่ะแคมเปญพรรคเลยค่ะว่าเราจะต้องคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนปัญหามีมานานมากแล้วค่ะเราคิดเล็กปัญหาไม่จบแน่นอนเราต้องคิดใหญ่และพัฒนาทั้งระบบค่ะ
สิ่งที่สำคัญเมื่อวานนี้ไม่ได้เราย้ำจุดยืนในการสร้างรายได้ทั้งระบบนะครับ จะเห็นว่าทั้งท่านหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยแถลงนั้นพูดถึง สิบ ประเด็นด้วยกัน ทั้ง สิบ ประเด็นนี้มีการร้อยเรียงกันแล้วเชื่อมโยงกัน สิ่งที่สำคัญเราตระหนักดีว่า เศรษฐกิจจะดีขึ้นต้องสร้างรายได้และรายได้ใหม่ ดังนั้น รัฐบาลจึงจะมีภาษีให้เก็บวันนี้เนี่ยรัฐบาลไม่มีภาษีเก็บภาษีได้น้อยต่ำกว่าเป้าจึงต้องไปกู้มาและขยายเพดานกู้ กลายเป็นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศด้วยการกู้ซึ่งเราไม่ได้เชื่ออย่างนั้นตรงกันข้ามเราเน้นเรื่องสร้างเศรษฐกิจดังนั้นทั้งภาคเอกชนทั้งหลายที่มีความเห็นขอให้ชัดเจนว่าเราในฐานะรัฐบาลเราเก็บภาษีจากกำไรของท่าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเราถือหุ้นของท่าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน เราจะต้องทำให้ภาคเศรษฐกิจและภาคธุรกิจโตไปด้วยกันนะครับการขึ้นค่าแรงจะดำเนินการเป็นขั้นตอนเราตระหนักดีว่ามีหลายท่านวิจารณ์ว่าเราทำลายโครงสร้างไม่จริงครับเราตระหนักดีว่าการปรับค่าแรงเป็นไตรภาคีเป็นเรื่องของนายจ้างกับลูกจ้างและมีรัฐในฐานะดูภาพรวมเพื่อให้ประเทศเดินต่อได้ดังนั้นเราเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องขยับไปด้วยกันเป็นขั้นตอน สิ่งที่สำคัญเราต้องทำให้รายได้มาซะก่อน เมื่อวานนี้จะพูดถึงรายได้ในทุกมิติไม่ว่ามิติของจากเกษตรกรซึ่งมีประชากรถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีรายได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้น เมื่อวานเรามั่นใจว่าเราจะเพิ่มรายได้ของเขานะครับให้เพิ่มขึ้น จากเฉลี่ยนะครับรายได้ขณะนี้รายได้เฉลี่ย หนึ่งหมื่น บาทต่อไร่ต่อปีเราจะเพิ่มเป็น สามหมื่น บาทต่อไร่ต่อปีก็คือแก้ปัญหาเบื้องต้นในขณะเดียวกันในภาคของธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคบริการซึ่งถือว่าเป็น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เราเน้นในเรื่องการเอานักท่องเที่ยวเข้ามาให้ได้ เราใช้จุดยืนเดิมที่เคยได้รายได้ก่อนโควิดนี่นะครับประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเราเพิ่มเป็น สาม ล้านล้านดังที่ได้แถลงไปแล้วเป็นไปได้แน่นอนนะครับเพราะเราเคยทำและทำมาแล้วในอดีต ในขณะเดียวกันในภาคของเรื่องของเอ่อสิ่งที่สำคัญคือเราจะปลุกปลดปล่อยศักยภาพด้วยโครงการหนึ่งครอบครัวหนึ่งศักยภาพของ ซอฟต์พาวเวอร์ เราจะนำคัดเลือกของคนในครอบครัวต่างๆซึ่งมีอยู่ ยี่สิบสอง ล้านครัวเรือนนะครับวันนี้ตั้งเป้า ยี่สิบ ล้านงานนะครับแล้วมีรายได้ สองแสน บาทต่อต่อต่อครัวเรือนต่อปีนะครับดังนั้น สิ่งองคาพยพเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่จะสามารถสร้างรายได้นี่เป็นตัวอย่างบางเรื่องเท่านั้นนะครับยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการลดรายจ่ายอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจได้ว่าเราจะต้องเติบโตไปด้วยกันผู้ประกอบการกับเราเป็นผู้ถือหุ้นด้วยกันและเราตระหนักดีว่า ส่วนประกอบขององค์ประกอบของภาคธุรกิจเป็นภาคที่จะขับดันและสร้างรายได้ให้ประเทศเราต้องทำให้เศรษฐกิจโตซะก่อน แน่นอนที่สุดกว่าเราจะเข้าไปสิ่งที่เราวันนี้เราถูก จำจองฝีมือไว้แปดปีนะครับทำให้ประเทศมันถดถอยแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเวลานั้นเราต้องเข้าไปจัดกระบวนต่างๆนะครับวันนี้เราเริ่มวางแล้วว่าจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วเศรษฐกิจจะโตพอเศรษฐกิจโตก็ถึงเวลาที่เรามีเงินเหลือกลับมาที่จะขยับเรื่องค่าแรง เราเป็นคนที่มีเหตุผลแน่นอนครับไม่ทำร้ายให้กลไกในการเศรษฐกิจโตเนี่ยพังทลายไปด้วยคำหวานๆที่ไปหาเสียงอย่างอย่างที่คนอื่นเขาทำ
นโยบายหาเสียงแรกของเราเนี่ยคือการทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นทั้งระบบนะคะ อันนี้คือข้อที่จะต้องแจกแจกแจงให้ชัดเจนว่าเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้นทั้งระบบ แน่นอนว่า อย่างที่บอกตอนต้นว่าเราอยากจะลดความเหลื่อมล้ำอยากให้คนรากหญ้าได้รับความ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีในการที่จะมีรายได้เพิ่มด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผ่านมาเราจะรู้เลยว่าสมมติในในทุนได้ประโยชน์รวยเนี่ยแต่ว่าข้างล่างเนี่ยไม่ได้อะไรเลย ข้างล่างนี่ยัง ค่าแรงยังยังเท่าเดิมยังขยับขึ้นน้อยมากมาเป็นระยะเวลาสิบปีแล้วอะค่ะสิบปีซึ่งซึ่งประเทศอื่นๆเนี่ยเมื่อเศรษฐกิจเขาดีโอเคเขาอาจจะได้ได้ได้รับผลกระทบจากช่วงโควิดไปบ้างมันก็ชะลอตัวบ้างอันนี้คือชะลอตัวทั้งโลกแต่เขาก็ค่อยๆกลับขึ้นไปได้แล้วค่าแรงเขาก็กลับขึ้นอันนี้มันมันต้องโตพร้อมกันอย่างที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะว่าเราไม่สามารถที่จู่ๆเพื่อไทยรัฐบาลปุ๊บขึ้นหกร้อยอันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้มันไม่มีเหตุและผลอันนี้คือการใช้งบประมาณซึ่งเราไม่ได้ใช้งบประมาณอันนี้คือการทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นทั้งระบบเพื่อจะทำให้ทั้งนายจ้างและลูกจ้างได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแล้วก็โตไปพร้อมๆกันเป็นสิ่งที่ติดตัวพรรคเพื่อไทยมาเสมอนะคะว่านโยบายดีๆที่เรากล่าวไปอ่ะเราจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงแน่นอนค่ะปัญหาที่ผ่านมาแปดปี หลังรัฐประหารมาเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจเราชะลอตัวและไม่สามารถเติบโตขึ้นได้แรงงานดีๆต่างๆถูกดองไว้จริงๆเราไม่ได้เอา เ, เวลาเหล่านั้นมาพัฒนาศักยภาพของคนไทยมาให้โอกาสคนไทยได้พัฒนาตัวเองเพื่อจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้เขาถึงได้มีคนพูดมาว่าอยากย้ายประเทศ ใช่ไหมคะเพราะว่า อยู่ไปเขาก็ไม่รู้ว่าทางออกที่เขาจะชดใช้หนี้ให้กับตัวเองและครอบครัวมันมีทางไหนบ้างอันนี้คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเล็งเห็นและต้องการจะแก้ปัญหาเป็นอันดับแรกนั่นก็คือเรื่องเศรษฐกิจค่ะแน่นอนเมื่อเศรษฐกิจดีเราเลยปูภาพให้เห็นเมื่อวานนี้ว่าถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนายจ้างก็ได้ประโยชน์จากการที่ธุรกิจของเขาเฟื่องฟูขึ้นมีชาวต่างชาติเข้ามามีอะไรเข้ามาอีกเยอะอย่างการท่องเที่ยวที่ดิฉันได้กล่าวไปเมื่อวานนี้นะคะว่าจะมีคนเข้ามาท่องเที่ยวเพิ่มอีกเยอะสุวรรณภูมิต้องทำที่รองรับจากสี่สิบห้าล้านคนเป็นหนึ่งร้อยล้านคนนั่นแปลว่าเพิ่มอีกเท่ากว่า ซึ่ง การที่จะมีคนต่างชาติเข้ามาเยอะขนาดนั้นแปลว่าต้องมีรายได้ต้องเศรษฐกิจก็ต้องฟื้นฟูขึ้นมันจะเป็นไปทั้งระบบค่ะอันนี้ระบบนี้พรรคเพื่อไทยไม่ได้แต่งขึ้นมาเองแต่มันเป็นภาพธรรมชาติของเศรษฐกิจเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้นในภาพรวมทุกส่วนจะได้รับประโยชน์ค่ะไม่ใช่การที่รวยกระจุกจนกระจายเหมือนทุกวันนี้